ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกับ Bao rin นะครับที่ถนนเยาวราช ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นแยกเฉลิมบุรีนะครับ ถนนเยาวราชนะวันนี้จะพามาเดินดูตึกเก่าๆแถวเยาวราชกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกเฉลิมบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินข้ามไป ฝั่งทางโน้นนะ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ แถวนี้มีตึกเก่าๆเยอะเลยนะครับ ถนนทรงสวัสดิ์นะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นตึกแถวเก่านะครับ มาทางนี้จะเป็นถนนทรงสวัสดิ์ เดินดูบรรยากาศตึกแถวเก่านะครับ อันนี้จะเป็นถนนเยาวราชนะ ถนนเส้นนี้ก็จะไปออก ตรงแยกหมอมีนะครับ ผมก็เดิน ทั้งสองฝั่งเลยจะเป็นตึกเก่าๆนะ มียงจี ร้าน อาหารตรงนี้ก็มีที่จอดรถนะครับใครที่จะมาเที่ยวเยาวราช มีที่ฝากรถด้วยนะถนนทรงสวัสดิ์ เป็นตึกแถวยุคเก่าๆนะ ทำเขาทำสีใหม่นะครับ
ใช้หมูแดงใน ในในถาดก่อนนะ น้อยนะ
ข้างหน้านี้จะเป็นแยกหมอมีนะเป็นห้าแยกนะครับ ตรงไปก็วงเวียนยี่สิบสอง เลี้ยวขวาทางขวาก็เป็นถนน พระรามสี่แล้วก็ถนนเจริญกรุง ถนนทรงสวัสดิ์นะครับ นี่ครับคือห้าแยกหมอมี นะนี่ ทางนี้มีสองแยกแล้วก็ ทางโน้นอีกแยกหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับ ตรงไปทางวัดมังกร แถวเยาวราชนะครับฝั่งทางของถนนเจริญกรุง เป็นถนนวันเวนะก็เดินรถทางเดียวนะครับ วันนี้มันเหมือนฝนจะตกนะผมก็ต้องมาถ่าย เช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับ นี่ก็มี มานั่งขายของกัน ขายพระเช่าพระ ผมจะเดินไปทางสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ วัดมังกร ถนนผดุงด้าว ตรงนี้เขาเรียกซอยเท็กซัสนะ ไปออกถนนเยาวราชครับ
มันเอาคอยมั่ว เนี่ยปากตีเข้าไหนแล้วไม่รู้
นี่เป็นตึกไชน่าทาวน์ ตึกใหม่เลยนะ มีรถเมล์สายหนึ่งสายเจ็ด ถนนเจริญกรุงนะครับมุ่งหน้าไปทางวัดมังกร อืม ตรงนี้เข้าไปข้างในนี่จะจะเป็นตึกเก่านะครับ อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะ เนี่ย สถานีวัดมังกรนะครับ ก็เป็นสถานีวัดมังกรนะ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ่อตรงนี้ก็เป็นแยกแปลงนามนะครับ ถ้าเราตรงไปทางนี้เราจะไป พระพาชัยนะ นี่ถนนถนนแปลงนามนะครับนี่ ถนนนี้ก็มีแต่ตึกเก่าๆทั้งนั้นเลย ถนนแปลงนามนะครับ กาแฟโบราณ ตึกแถวเก่านะครับ อันนี้ซอยพิพากษาหนึ่ง นี่เขามีภาพวาดนะครับเป็น คนปั่นสามล้อถีบ แล้วก็มีรถรางนะครับเนี่ย รถรางของถนนเจริญกรุงนะ ในอดีตนะครับนี่เขา เขียนรูปไว้นะครับ ซอยพิพากษาหนึ่งนะครับถนนแปลงนาม จาก เจริญกรุงไปเยาวราชนะเป็นเส้นทางลัด ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตึกเก่านะครับ อืมเก่ามากเลยนะ อายุร้อยกว่าปีแล้วมั้งเนี่ย นี่มีขายกระเพาะปลา นี่ก็เรียกร้านโชห่วยนะครับ ก็มาออกถนนเยาวราชนะครับทางนี้ ร้านหมูกรอบ เดินไปเดินมาก็มาทะลุตรงเยาวราชเหมือนเดิมนะครับ เดินเลาะเที่ยวกันวันนี้เยาวราชนะครับ นี่ก็เป็นร้านทองหัวเส้งเฮง ผมจะเลี้ยวไปเดินไปตามทาง ไหลทางทางนี้นะ ไปออกสี่แยกราชวงศ์นะครับ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ ก็ เข้าซอยทะลุไปมาได้นะครับ แต่ระหว่างถนนเจริญกรุงกับถนนเยาวราช วันอังคารนะครับวันนี้วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะ ช่วงนี้ก็มีฝนตกนะครับ ช่วงบ่ายๆฝนจะตกนะ ก็พาเดินเที่ยวนะครับจากนู่นเลยนะครับ แยกเฉลิมบุรีผมก็เดินมาเรื่อยๆนะ ถนนทรงสวัสดิ์ เข้าถนนแปลงนามมาออกเยาวราช นี่มีเกาลักด้วยนะ ฝั่งทางนู้นจะเป็นตลาดเก่าเยาวราชนะครับ ก็ดูจะคึกคักนะ โอ้ช่วงนี้คนคึกคักน่าดูเลย มี ตลาดเก่าเยาวราชไปสำเพ็งนะครับทางนู้น อันนี้เขาเรียกซอยอะไร เยาวราชซอยหก โอ้มี กาดดอง ขายถั่วกระเพาะปลา บัวลอยน้ำขิง โอ้ทำไมของขายเยอะจังซอยนี้ เยาวราชซอยหกนะ เดินเข้ามา ชา มีหัวบัวด้วย ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆมันก็จะไปทะลุออกถนนเจริญกรุงเหมือนกันนะครับแถวๆใกล้ๆวัดมังกรนะ นี่คือบรรยากาศแถวเยาวราชนะครับ คึกคักมากเลย นี่สายแล้วนะเนี่ย อืม วันนี้จะเป็นวันไหว้พระจันทร์ด้วยนะ ศาลเจ้าเล่งบ๊วยเอี้ย ก็เป็นวันศาสตร์ไทยนะครับแล้วก็วันไหว้พระจันทร์ศาสตร์ ไม่ใช่ศาสตร์นะวันไหว้พระจันทร์ของคนจีนนะ ของเยอะแยะเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งนะ ถ้ามาเที่ยวก็มาดูเองนะครับของเยอะมากเลย ที่นี่ก็เป็น เนี่ยก็มาออกตรงนี้เหมือนเดิม ทางนี้ก็จะเป็นถนนเจริญกรุงนี่ วัดมังกรจะอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเดินไปตรงข้ามวัดมังกรนิดนึงนะครับ ถนนเยาวราชนะ ถนนเจริญกรุง ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดมังกรนะครับวัดจีน วัดเล่งเนยยี่นะ มี แถวแถวฝั่งนู้นก็จะมีโคมแดงขาย จำหน่ายโคมแดงจำหน่าย เครื่องไหว้อะไรนะครับ นี่คือ เยาวราชนะครับแต่ว่าอยู่ฝั่งของถนนเจริญกรุง นี่ครับ อ่านี่คือวัดมังกรนะ <laughs> อ่าตรงนี้ก็จะเป็นถนนมังกรนะครับก็ไปออกเยาวราชเหมือนกัน ก็มีขาย อ่ามีร้านเกาลักมีร้านขายไผ่ขาย ไอ้นี่ เยอะแยะเลยนะครับ ไปออก เยาวราชเหมือนกัน นี่ก็เป็นถนนเจริญกรุงนะครับ กาแฟสตาร์บัค โอ้นี่กานาชายนะครับ ขนมเปี๊ยะ กานาชาย ฮะ อ๋อเคยเคยซื้อแต่ก่อนนะครับ นี่คือวัดมังกรนะครับนี่ โอ้โห ด้านหน้านะครับ สงสัยจะไม่เปิดให้คนเข้านะ นี่ครับตรงนี้ก็มีขายโคมแดงขาย เกี่ยวกับของไหว้ทั้งหลายนะ วันนี้จะดูคึกคักนะครับเพราะว่าเป็นวันศาสตร์จีน ไอ้วันไหว้พระจันทร์นะครับไม่ใช่ศาสตร์จีน เป็นศาสตร์ไทยนะครับ คนหลาย เมื่อกี้ผมเดินออกมาซอยนั้นนะ เจริญกรุงสิบหก ไปทะลุออกเยาวราชซอยหก นะ นี่คือสถานีรถไฟฟ้านะครับใต้ดิน หัว แต่วัดมังกรนะครับ ดูกันแบบยาวๆวันนี้นะครับ นี่ ก็มีจุดขายตั๋วอัตโนมัติด้วยนะ ครับสำหรับวันนี้ก็พาเดินดู ได้นิดหน่อยนะครับสำหรับสถานีรถไฟฟ้าวัดมังกร เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อตั๋วลงไปชั้นล่างนะครับ ตอนนี้ก็ออกมา ข้างนอกแล้วนะครับตรงถนนเจริญกรุงเหมือนเดิม พาเดินดูกันเรื่อยๆนะครับ ถนนเจริญกรุง รู้สึกว่าจะคึกคักมากเลยนะครับช่วงนี้ ช่วงวันไหว้พระจันทร์นะ วันพระใหญ่นะวันนี้ บ้านเก่าเล่าเรื่องชุมชนเจริญชัย เดินไปดูสักหน่อยนะครับ บะหมี่จับกังอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง ชุมชนบ้านเก่านะครับแถวนี้ โอ้บ้านเก่าจริงๆ เก่ามากๆเลยนะครับ ประตูไม้เนี่ยดูได้เลย นะ
มาขายตอนนี้ไม่สวยแล้ว
<laughs>
ขายหมดแล้วลูก
มาสายไปหน่อยแล้วครับ
อืมขายจะหมดแล้ววันนี้สุดท้ายละ
โอ้วันนี้วันพระเลยนะวันอะไรนะวันวันไหว้
วันนี้วันมาตรการสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ต้องมาขายกันก่อนอาทิตย์หนึ่งอ่ะโอ้ทำตอนสวยหมด
ครับ เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นว่าอะไรนะบะหมี่จับกังเขาอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
เป็นร้อยปีแล้ว
โอ้อายุเป็นร้อยปีเลย
เป็นร้อยปีแล้วมันขายมาสามรุ่นแล้วอ่ะ
ครับ บะหมี่จับกังโห สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีเลยนะครับนี่ ตึกแถวเก่า แถวเยาวราชนะครับถนนเจริญกรุง อืมมีร้านตัดผมด้วย ต่อยบาร์เบอร์ นี่ครับนี่ ดูประตูสิ ข้างบนก็มีโคมไฟ ให้ดูก้อนอิฐนะครับดูอิฐสมัยก่อนที่เขาใช้ทำ ตรงนี้จะเป็นแยกแปลงนามนะครับนี่ ก็เป็นถนนเจริญกรุงอยู่เหมือนเดิมนะ อ่าเป็น นี่ตรงนี้จะเป็นชุมชน ตรอกเจริญชัยนะครับ อ่าเป็นชุมชน อะไรนะบ้านเก่าเล่าเรื่องราวนะครับ ชุมชนที่มี อาอายุกว่าร้อยปีเลยนะครับชุมชนตรงนี้นะ เนี่ยตะกี้ผมก็ถ่าย อิฐแดงให้ดูนะครับโอ้โห ที่เขาใช้สร้างบ้านสมัยก่อนนะ บูรพาลังนก ทางนี้ก็จะไปนู่นนะครับไป พระพลาชัย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้อง สมาชิก เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับที่ติดตามช่อง Bao Rin นะ จะ ทั้งจากต่างจังหวัดแล้วก็จากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาสวีเดนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลำลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ